ครับก็สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ มารอกันนานไหม
บ
ไม่นานแต่พยักหน้า
ไม่นานแต่พยักหน้า
ไม่นาน
พยักหน้าฮะ
ไม่นาน
ครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนมาในวันนี้นะครับผมวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆมากมายนะครับผมในวันนี้เนาะพี่เจิ้น
ครับ ใช่ฮะนะครับอย่างที่บอกไปครับงานของเราวันนี้คืองานเกี่ยวกับรักโลกนั่นเองครับนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งสองคน
ใช่
มีมีวิธีนะครับการแสดงออกในการรักโลกในฉบับของตัวเองไหมหรือว่าอยากจะแชร์กับทุกคนไหมฮะ
รักโลกเหรอครับ
รักโลกรักโลกฮะ
อย่างนี้เหรอ
อ่า
อ๋อไฮโลครับ
อัน ให้โลกเลยใช่ไหมมีมีวิธีเอ่อมีวิธีนอกจากทำอย่างนี้แล้ว
ล้อเล่นครับ ครับก็ถ้าเป็นผมก็ คิดว่าวิธีรักโลกทุกคนก็น่าจะพอคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าแบบ เราจะทำยังไงเพื่ออนุรักษ์โลกไว้ได้บ้าง แต่ถ้าผมอะผมมีเอ่อผมชอบพกกระติกน้ำครับ
ครับ กระติกน้ำ
ใช่กระติกน้ำรู้สึกว่าเวลาพกแล้วก็จะช่วยลดการใช้ขวดน้ำพลาสติกได้เยอะเลย
อ๋อ
เพราะว่า ระหว่างวันครับระหว่างวันผมกินน้ำเยอะก็จะพกกระติกน้ำไปทุกที่เลยครับ
ครับ ครับผมนะฮะ อะไรนะ
กระติกน้ำหรือขวดนม
กระติกน้ำหรือขวดนม
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
เหมือนขวดนมเลย
เหมือนขวดนมใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่า
ครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่าจะได้เท่บ้างครับ
อ่า
หนูมันไม่เกี่ยวกับกระติกมันเกี่ยวกับหน้าตาใบหน้าของหนู
อ๋อ
ก็ได้เป็นสีดำก็จะเท่ขึ้นไงสรุป
ถ้าหนูใช้กระติกสีดำมันก็ไม่ได้ กระติกเท่แต่หนูก็ยังน่ารักไง มัน
สรุป
มันอยู่ที่หน้าตา
ฮะ อยู่ที่คนถือเนาะอยู่ที่คนถือเนาะนะฮะ โอ้ยชอบ เอส เอ็มเอส
อ๋อ
จากทางบ้านจังเลยนะฮะ
จำหน้าได้นะคนเนี้ยจำหน้าได้
เนี่ยฮะ เสียบคุณมีวิธีการ
ครับผม ของผมอืม
บอกรักโลกอย่างไรฮะ
จริงๆอย่างที่หนูบอกที่จริงทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมอย่างอย่างตัวเราเองก็มีวิธีอย่างเช่นเรามาทำงานด้วยกันเราก็จะนั่งรถคันเดียวกันอะไรอย่างนี้
อ่า
ใช่ใช่ใช่เพื่อประหยัด
รถตู้ครับรถ
ใครใครนั่งรถมาด้วยกันใช่
รถตู้
อ่า
เวลาเวลาแฟนๆคนสวยอะไรมาทำงานก็สามารถนั่งรถมาด้วยกันได้
อ๋อ
ใช่
การนั่งรถด้วยกันคือการรักโลกนะทุกคนนะฮะเราต้องการใช่ใช่ครับใช่
จะได้ ใช่ประหยัดพลังงานประหยัด
ประหยัดพลังงาน
ประหยัด
น้ำมัน
ประหยัดพลังงานนะครับ
พลังงาน
ใช่
ใช่ฮะ
แต่เชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนทำทุกวันนี้ที่ผมแอบเห็นมาบ่อยๆก็คือการพกพกถุงครับผมว่าเวลาไปซื้อของครับผมใช่
ครับ อ๋อใช่ใช่ครับผมตอนนี้หลายคนก็หันมาลดใช้ถุงพลาสติก
พก ใช่ครับผม
แล้วก็ใช้เป็นถุงผ้าแทนนั่นเองนะฮะ
ใช่ แต่บางคนก็แอบซื้อหลายใบแต่ก็เข้าใจแต่พยายามใช้ใบเดียวก็ดีนะครับผมจริง
อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
นะ
ใช่ใช้ใบเดียวไปเลย
นะฮะ อ๋อใช้ใบเดิมนะซ้ำกันนะ
ไหนใครมีถุงผ้าบ้างครับวันนี้
นี่
แหม
นี่เห็นไหมอุ้ยมี
นี่ทุกคนมีถุงผ้าเต็มเลย
มีถุงผ้ามือด้วย
เต็มเลยนี่นี่วันนี้เราก็มีถุงผ้ามาแจกใช่ไหมครับ
จริงเหรอ อ่า อ่าอันนี้ทางสรปได้บอกมาแล้วนะว่ามีถุงผ้านะครับเดี๋ยวไว้สักครู่หนึ่งนะสักครู่หนึ่งอย่างที่บอกไปครับจริงๆแล้ววิธีการบอกบอกรักโลกนะฮะมีหลากหลายวิธีนะโดยเฉพาะนะครับหรือว่ามาเที่ยวงานของเราในครั้งนี้ก็เป็นการบอกรักโลกเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ใช่
กับงาน Better Future Project สองพันยี่สิบสาม at Central World นะฮะซึ่งรู้ป่ะครับว่างานของเราจะ อ๋อ
เอามาผ่าครึ่งแล้วก็มา
ผ่าครึ่ง
รวมร่างกัน
มารวมอันนี้รวมกันจริงๆ
แล้วก็มารวมกัน
ใช่
อ่าได้เดี๋ยวคุณจะแปลท่านนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวนะฮะก็คือ我们的这件的是他们
กพช
กพอ ยังมีอยู่ไหมกพอนะทุกวันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจพอดีแม่เล่าให้ฟัง อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะฮะ แต่ในสคริปต์เขียนกพอนะฮะ พี่คนนี้เขียนสคริปต์ครับเราเล่นนะเราเล่นนะอ่ะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับในระหว่างนี้จะมี
ครับ
เสียงเพลงคลอไปด้วยนะแล้วก็ในระหว่างนี้เราสามารถสัมภาษณ์กันได้เนาะสัมภาษณ์ได้นะพูดถึงถามถึง inspiration ในการทำนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตภาพไปเรื่อยๆนะเพราะว่าท่านนี้อาจจะไม่เห็นนะว่าได้หยิบหยิบอะไรนะครับตอนนี้ครับได้หยิบเป็นนะครับ กาวนะฮะ อ่า นี่
มีสามอันเลยครับต้องใช้อันไหนอะครับ
อ่าได้หมดเลยครับ อันไหนอันไหนดีกว่า อ่ากาวร้อนเนาะกาวร้อนนะฮะ อ่า ได้หมดเลยได้หมดเลยนะครับได้ครับเดี๋ยวเราจะเราเราจะมาร่วมประมูลกันนั่นเองครับในระหว่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงกติกาเนาะ เดี๋ยวระวังกาวร้อนนะฮะเดี๋ยวระวังกาวร้อนนะครับโอเค เราจะพูดถึงกติกานะครับโดยที่นะครับกระเป๋าเนี่ยเราจะเริ่มจากนะครับห้าร้อยบาทนั่นเองนะฮะห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ในการบิดแต่ละครั้งนะครับขั้นต่ำคือห้าร้อยนะครับขั้นต่ำคือห้าร้อยนั่นเองครับผม拍卖时候呢我们起价是五百泰铢好了就是拍一次你再加五百最低哦再加五百最低แต่ว่าสำหรับท่านใดนะที่เอ่อไม่อยากจะเสียว่าในการทีละห้าร้อย ห้าร้อยอาจจะพูดแบบเออห้าหมื่นเลยก็ได้นะฮะ โอเคนะ ไม่ได้กดดันเลยนะครับทุกคนนะครับวันนี้เรามาร่วมกันทำบุญนะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเองครับรายได้ทั้งหมดนะครับจะมอบให้กับนะครับมูลนิธิสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะฮะ คุณดูตั้งใจกันมากเลยนะฮะ มันไม่ติดเหรอครับอ่าเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับ อ๋อแปะแล้วไม่ติดใช่ไหมฮะ อ๋อนะอันนี้งั้นใช้อันนี้ครับใช้อันนี้ฮะ ได้ ติดไหม
คือ
ติดมือ
มันไม่ติดมันติดมือแบบ
งั้นประมูลอันนี้เลยได้ไหมฮะ ฮะ ติดใส่กระเป๋าดีกว่านะฮะ โอเคนะฮะ อ่า ติดอะไรนะ ติดเธอ ติดใจ
ที่เธอ
อ่า entertain กันไปเรื่อยๆนะฮะ ทำไงหรอ นะครับ อ่าค่อยๆติดไปเรื่อยๆนะค่อยๆติดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับสามารถ create line ได้เลยนะ อ่า ทีมงานนะ มีคนหนึ่งปวดหลังนะครับสามารถขอเก้าอี้ได้ไหมฮะ อ๋อกลัวทุกคนไม่เห็นเนาะกลัวทุกคนไม่เห็นเนาะ อ๋อข้างบนบอกปวดหลังข้างล่างบอกปวดคอนะฮะ สู้ๆ นั่นน่ะสินะฮะ
รู้จักแต่แจ๋ว
จ้าบไปว่าอะไรแปลว่า
แจ๋วมาก
แจ๋วมาก แจ๋วนี่มาก่อนจ้าบอีกนะฮะ อ่าในระหว่างนี้ทุกคนครับทุกคนมีคลิปวิดีโอนะก็อย่าลืมนะครับ ย้ำเนี่ยย้ำหนึ่งแฮชแท็กนะฮะแฮชแท็กนะครับทุกคนนะครับกับอ่าเดี๋ยว ขออนุญาต มันจะสวยนะถ้าถ้าเพิ่มลายเซ็นไปนิดๆหน่อยๆนะฮะ นี่ เปลี่ยน อ๋อนึกว่าให้เปลี่ยนใหม่ครับอ๋อใบทำคู่ใช่ไหมฮะ ได้ครับอันนี้เดี๋ยวใบทำคู่อีกหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ครับนะฮะอ่ะเสร็จแล้วนะครับกับใบเดี่ยวนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำกระเป๋าคู่กันดีกว่านะครับโดยที่ทั้งสองคนครับจะร่วมออกแบบนั่นเองนะฮะ
ครับ
ได้ครับก็สามารถนะครับมานะครับร่วมกิจกรรมได้นะฮะเรามีกิจกรรมเยอะมากมายครับไม่ว่าจะเป็น Shop Eat Work Play Stay Live นะครับในรูปแบบที่ทันสมัยด้วยนะฮะ โอ้โห เห็นแล้วอยากทาน ชาชักเลยนะฮะ ชาชัก อ๋อต้องทำให้สูงกว่าเดิมเหรออ่านะครับแล้วตอนนี้ครับ ดูนี่บอกว่าจะทำให้สูงกว่าเดิม อ่าเก่งไหม ทุกคนครับ ในระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านใดที่ ลงทะเบียน Lucky Draw ไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะนะครับแรนดอมผู้โชคดีนะครับตรงที่บริเวณลิฟต์แก้วชั้นหนึ่งนะทุกคนนะฮะแต่ด้านล่างนะทุกคน ได้ครับ อันนี้ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะได้ครับ ได้ครับอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้เหมือนนูนูเลยนะครับคุณซีบอกอ่า อ่าเลือกแล้วเลือกแล้วนะครับ เรา เชฟได้เลือกวัตถุดิบที่รังสรรค์นะครับมาโดยเฉพาะนี่หอ所有，对，我们有七件，哎，我们有五件，两件衣服，两两三个包包，两个衣服，三个包包。好的，我们会先从包包开始นะครับเราจะมาเริ่มนะครับจากนะครับกระเป๋าก่อนนะฮะแล้วก็ไปเสื้อคู่นั่นเองนะครับทั้งหมดจะมีห้าชิ้นด้วยกันนะฮะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับว่ารายได้ทั้งหมดนะครับเราจะมอบให้กับนะครับมูลนิธิสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ
ตัวตัวแปะ
ผู้ป่วยด้วยวะ
ต้องไปติดตัวเอง
โน่ฟัง 等一会儿好的，加油加油！不是大家，是他们两个人正在要加油，加油นะครับ加油ครับอันนี้คือให้ไปด้วยเหรอฮะอ๋ออันนี้คืออยากอยากติดเพิ่มอ่าเสร็จยังฮะอ๋ออ่าฮะได้ครับเอ่อเมื่อสักครู่เราผมเห็นทีมงานบอกว่าด้านนอกคนที่อยู่บริเวณรอบนอกครับที่มี wristband กับป้ายนะครับแต่ว่าอาจจะเข้ามาด้านในไม่ทันก็สามารถประมูลได้นะครับเพียงแค่มี wristband กับป้ายนะฮะ好的，如果谁是可能是刚才有点迟到了，就是在旁边等的话，只要你有啊、呃，就是这个手手链和那个号数号的，大家可以进行拍卖哦。โอเคครับได้ฮะอ่าได้ครับอ่าใบนี้ดูตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากใบของคุณคุณซีก่อนแล้วกันนะทุกคนนะโอเคนะโอเคได้ครับได้ฮะ等一下我们先从 C 的开始哦โอเคครับอ่ะและเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับผม
พร้อมโชว์แล้วหรือยังหรือว่าเก็บไว้เก็บไว้โชว์แบบเป็นสมัยเลย
เก็บไว้เหรอครับ
เก็บไว้หรือโชว์เลยคุณอยากโชว์เลยไหมฮะ
โทรไปเลยครับ
โชว์เลยดีกว่าเนาะ
โชว์เลยครับ
มันอัดอั้นเนาะนะฮะตั้งใจทำแล้วและถ้าพร้อมแล้วนะครับสาม
เอาเดี๋ยว
สามสองหนึ่งโชว์ฮะทำจะได้
นี่ อ่า
อ่า
อีกฝั่ง
สามสองหนึ่งนี่
นี่ครับผมเขียนว่า ZeeNuNew แล้วก็มีสติปที่แปะแล้วก็มีมีแถมมันด้วยครับเผื่อใครอยากไปติดเพิ่ม
อ๋อ
เฮียให้ไปเยอะเลยครับ
อันนี้อันนี้เหมือนว่าได้ ดี ไอ วาย ร่วมกันด้วยอ่า
ได้ดีไว้ครับผม
ใช
ได้ดีไอ
เผื่ออยากติดเพิ่มมีข้างในเยอะเลย
วาย ร่วมกันด้วย ได้ฮะสองหมื่นเหรียญวันสองหมื่นห้าเหรียญวันอูสามหมื่นซันวันฮะซื้อวันสี่หมื่น
โอ้
เท่าไหร่ฮะ
เมอร์มี เมอร์มี
ซื้อวันนี้ครับสี่หมื่นหนึ่งครับสี่หมื่นหนึ่งฮะซื้อวันนี้ซื้อวันนี้ซื้อวันอูสี่หมื่นห้า
โอ้
สี่หมื่นห้าซื้อวันอูสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้า
เจ้านี่ผมร่วมประมูลด้วยได้ไหม
ได้เอา
ไม่อยากเป็นคนอยากประมูลอยู่แล้ว
อ๋อ
อะไร
แต่ว่า
ให้ทุกคน
แต่ว่าการตามกติกาคุณไม่มี wristband ไง แถวหน้าคุณยื่นให้เลยนะ
ให้หนูทำใบใหม่ง่ายกว่า
อ่ะ อันนี้
เดี๋ยวร่วมบริจาคได้ครับ
เท่าไหร่ครับสี่ สี่หมื่นสองเดี๋ยวเชียวมาซื้อวันเออร์ที่ซื้อวันเออร์เหรอ สี่หมื่นห้าครับซื้อวันอู ซื้อวันปลาครับสี่หมื่นแปดนะฮะ อูวันห้าหมื่นครับ โอ้ อูวันนะฮะอูวันนะฮะ อูวันนะห้าหมื่น
อันนี้หนูจำลองเหตุการณ์ไปจ่ายการนะครับผม
ไปเลยนะ
ไปจ่ายการ
ใจกลาง
เดินวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
ครับผมนะฮะอ่ะเส้นใจ อู่นะฮะอู่วัน ห้าหมื่นนะครับ อู่วัน อู่วัน อู่วันครั้งที่หนึ่งห้าหมื่นครั้งที่หนึ่ง อู่วันครั้งที่สอง อู่วันอู่ห้าหมื่นห้าครับ ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้าอู่วันอู่อู่วันอู่ อู่วันอู่นะห้าหมื่นห้านะครับ ห้าหมื่นห้าครั้งที่หนึ่ง ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้า อ๋ออ๋อโอเคห้าหมื่นห้านะครับ ห้าหมื่นห้าครั้งที่หนึ่ง ห้าหมื่นห้าครั้งที่สอง และห้าหมื่นห้าครั้งที่สามครับคงศรีนี อ๋อ อ๋อไม่ได้ สี่ สี่ห้าครับ ซื้อว่าอู่ซื้อว่าอู่ สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้า สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ด มีใครสู้ไหมฮะสี่หมื่นเจ็ด
四万七。
ซื้อวันชีสี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดรายได้นะครับเราไปทำบุญร่วมกันนะครับบริจาคให้กับมูลนิธินะครับสิ่งแวดล้อม ห้าหมื่น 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 ห้าหมื่นอู่ว่าน อู่ว่าน
บ้านหนูไปจ่ายการก่อน
อ่ะในระหว่างนี้ให้จ่ายการนะอู่ว่าน
เมื่อกี้หนูจ่ายไปแล้วเฮียจ่ายให้ดู
อู่ว่านครั้งที่หนึ่ง ห้าหมื่นครั้งที่หนึ่ง
จ่ายแบบว่าวิ่ง
ห้าหมื่นครั้งที่สอง อู่ว่านเหรออู่ว่านเหรอห้าหมื่นครั้งที่สอง
วิ่งด้วยวิ่งวิ่ง
ห้าหมื่นครั้งที่สอง
วิ่งยังไง
วิ่งแบบ
要加吗？要加吗？
วิ่ง
要加吗？要加吗？要加吗？ห้าหมื่นสอง อู่วันเออห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสองอู่วันเออ
มาร่วมทำบุญกันครับทุกคน
อู่วันเออครั้งที่หนึ่ง ห้าหมื่นสอง ครั้งที่สอง เท่าไหร่ฮะ ห้าหมื่นสามครับอูวันซัน
อืมใช่
อูวันซัน ห้าหมื่นสาม อ่ะโอ้มีเสียงกริ๊งแล้วนะฮะ ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสามครั้งที่หนึ่ง ห้าหมื่นสาม ครั้งที่สอง ห้าหมื่นสามครั้งที่สามครับขอเสียงปรบมือด้ว
เย
ยคุณหัวซานหัวซานโยชิงนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นของคุณซีนั่นเองครับ另外
้
ใช่ครับผม
一边是我们的 C 的โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ
สวย
ใช่ไหม ดีไซน์สวยมากเลยเนาะนะครับสวยมากเลยเนาะอ่ะทุกคนเด็กๆฮะอันนี้คือแปดนะครับอันนี้คือแปดนะฮะอ่าส่วนปลาสี่หมื่นแปดส่วนปลาส่วนปลา
ใช่ครับ
ส่วนปลา ส่วนปลา สี่หมื่นแปด ครับ มีอีกตัวหนึ่งฮะแต่แต่คนละด้านนะคนละด้าน
อ๋อ อ๋อ
นะครับคนละฝั่งกันครับไอ้สี่หมื่นแปด
ไม่
สี่หมื่นแปดครับ
ซื้อวันบา สี่หมื่นแปดครั้งที่หนึ่ง ซื้อวันบาครั้งที่สอง สี่หมื่นแปดครั้งที่สามครับแสดงความยินดีด้วยครับกองสีเน
เย้ จะเก็บไว้
ถูก เดี๋ยวเฮียทำให้ใหม่
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่ดีไซเนอร์
อ่าโอเคฮะ ได้ครับขอเสียงปรบมือกับเธอด้วยครับ请大家用最热烈的掌声欢迎นะครับ
ติด
อ่า เต๋หวยหวยอ่ะเต๋หวยหวยอ่ะ
ซานว่าน
สามหมื่น สามหมื่น สามวัน
ทำไมมันดูฟิตเลย
แอนฟิตอยู่นะ
สี่หมื่นสามสี่หมื่นสาม
เฮียใส่หลาย layer
<laughs> ตัวใหญ่
四万三
สี่หมื่นสามครับ
四万三
ติดกระดุมไม่ได้นะเนี่ย
สี่หมื่นห้า四万五
หนูจะไป
四万五
ติดแล้วเป็นแหนมเลยนะ
四万五สี่หมื่นห้าฮะ 四万五四万五千五百โอเคฮะ四万六อ่าสี่หมื่นหกนะ 四万六四六五สี่หกห้านะฮะ
四万六四万
สี่หกห้าศูนย์ศูนย์นะฮะ四万七四万七千五
四万七千五。
四七五สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย 四万八
四万八
สี่หมื่นแปดฮะ四万八
สี่วันกว่า
还有吗？
四万八
คน
四万八
คนไทยสู้ไหมฮะ
สู้ไหมฮะ สี่หมื่นแปดฮะ คุณน่ะต้องเป็นตัวแทนแล้วนะฮะคุณเป็นตัวแทน
อ๋อ
เป็นตัวแทน
ไม่เสื้อเสื้อประมูลของทุกคนไงผมผมร่วมบริจาคอยู่แล้ว
อ๋อ 四万八四万八
เอาเลยห้าแสน
ห้าแสน
เราเล่นครับ
四万八千五百สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย四万八千五百
อ๋อ present present
四万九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 千五百อ่า
ครับ
สูงขึ้นสูง
เออ 来个五整嘛นะฮะ
มีโพส
四万九千五百
มีแบบว่าหุ่นใส่เสื้อผ้าโพส
四万九千五百
เอาท่าแปลกๆหุ่นแบบท่าแปลกๆอย่างเงี้ยตัวนั้นที่เจอที่ ฮะ ครับ
ฮะ
ตัวไหน
ตัว
คือจำจำได้แต่จำท่าไม่ได้
บางตัวแบบ ยืนแบบชอบหุ่นบางตัวมาก <laughs> บางตัวก็ท่าแบบ
พูดให้
อ่า
หุ่นท่าอย่างนี้
งานประมูล
ตอนนี้อยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย
เนาะ
บาทนะครับ现在是四万九千五百。
ครับ